เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับลำดับต่อไป เรามากล่าวถวายข้าวพระพุทธสงฆ์นะครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง พุทธกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ ขอเชิญผู้บ่าวสาวยกข้าวพระพุทธขึ้นถวายครับและต่อด้วยถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับ